สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ เปิดไพ่ทำนายดวงจะเป็นดวงชะตาของชาวราศีตุลย์นะครับครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนี้ตั้งแต่วันที่16พฤษภาจนถึงวันที่31พฤษภาคมนี้ชาวราศีตุลย์ไพ่ทำนายดวงไพ่ดวงชะตาจะเปิดคำทำนายอะไรเกี่ยวกับดวงชะตาของชาวราศีตุลย์นะครับเชิญรับชมรับฟัง กันได้เลยนะครับมาลุ้นดูนะครับว่าเปิดไพ่ทำนายดวงจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับ ชาวราศีตุลย์หรือท่านใดที่เกิดเดือนตุลาคมก็สามารถรับชมรับฟังคำทำนายนี้ได้นะครับ เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายนะครับมาลุ้นดูนะครับว่า ดวงชะตาของตัวเราของตัวท่านที่เกิดราศีตุลย์หรือเดือนตุลาคมนี้ ครึ่งเดือนหลัง เปิดไพ่พยากรณ์ออกมาจะมีคำพยากรณ์อะไรเอ่ยผมจะใช้ไพ่เสี่ยงทาย6ใบนะครับ1 2 3 4 5 6ครบ6ใบแล้วนะครับราศีตุลย์นะ เรามาลุ้นกันดูนะครับว่าราศีตุลย์จะมีอะไรดีๆหรือเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในคำพยากรณ์นี้นะครับ มาแล้ว ไพ่ใบที่1นะครับ ดีวิลนะครับราศีตุลย์ครึ่งเดือนหลังคือไพ่ปีศาจ คำทำนายนี้นะครับผมจะทำนายว่าระวังความหงุดหงิดความโมโหนะชาวราศีตุลย์นะครับถ้าดูในตำแหน่งของเรื่องอารมณ์อาจจะมีเกณฑ์การหงุดหงิดความโมโหการขี้ใจน้อยเรื่องเล็กๆน้อยก็จะทำเป็นเรื่องใหญ่ ระวังจะหงุดหงิดจะมีคนมาทำให้ท่านรู้สึก ขุ่นเคืองอารมณ์ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่เลยจะมีเรื่องมาเรียกว่าถ้าเป็นทางธรรมะเขาเรียกว่า มีพญามารมาเป็นตัวล่อตัวให้เราว่าเราจะมีขันติมากน้อยเท่าไหร่นะครับชาวราศีตุลย์นะ หรืออีกถ้าตีเป็นด้านตำแหน่งของความรักนะครับครึ่งเดือนหลังถ้าใครยังโสดอยู่อาจจะมีคนที่มีพันธะมีเจ้าของมีคู่เข้ามาชอบมารักมาวุ่นวายมาในเรื่องส่วนตัวที่ในเชิงชู้สาวที่มันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ใบนี้ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของความรักที่แอบซ่อนความรักที่ไม่ค่อยถูกต้องตามครรลองคองธรรมเท่าไหร่นะ อาจจะมีคนมีพันธะมีเจ้าของมารักมาชอบเราก็ได้จะบอกว่าเป็นดวงเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยแต่ผมจะทำนายว่ามันจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะมีคู่กรณีคู่ขัดแย้งซะมากกว่านะในครึ่งเดือนหลังนี้คือให้ระวังเรื่องนี้นะครับชาวราศีตุลแม้กระทั่งถ้าท่านใดบอกว่าก็ส่วนมากก็อยู่กับคนรักคู่ครองของตัวเองก็อาจจะมีทำให้คนรักคู่ครองของตัวเราเองเราอาจจะหงุดหงิดหรือว่าเขาอาจจะทำเรื่องที่ไม่ค่อยถูกใจถูกตัว ไม่ค่อยสบอารมณ์เราเท่าไหร่ก็ได้นะครับใบนี้นะ ส่วนตำแหน่งใบที่ สอง อัศวินถือดาบขี่ม้า สัมพันธ์กับใบนี้เลย ระวังความหงุดหงิดอารมณ์ฉุนเฉียวชาวราศีตุลอาจจะเคร่งครัดเข้มงวดมาค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียสเรื่องการเงินการงานมันเลยจะทำให้มีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจมีเรื่องที่ต้องตัดสินอาจจะมีเรื่องมากระทบให้รู้สึกว่าทำไมหงุดหงิดจังเลยทำไมมันไม่ค่อยราบรื่นทำไมจะต้องต่อสู้แต่ตัวนี้คือขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ขันตินะครับขันติคือความอดกลั้น อดทนไม่พอต้องอดกลั้นด้วยนะ ถ้าเรามีขันติเนี่ยอดทนอดกลั้นอยู่แต่เราต้องมีสติรู้ตามเท่าทันอารมณ์ด้วยว่าความโมโหเกิดปุ๊บระงับกดปุ่มปิดปุ๊บปิดดับปิดดับปิดดับออกไป ถ้าเรารู้ตามโมโหปุ๊บว่าไปด่าไปปะทะไปพอปะทะเรียบร้อยก็เลยมานึกได้ว่าก็รู้ทุกอย่างว่าขณะที่เรากำลังจะทำจะพูดรู้หมดอย่างนั้นเขาเรียกว่ารู้ตามแต่เราไม่ได้รู้เท่าทันถ้าเรารู้เท่าทันเราก็จะสามารถสงบระงับได้ ครึ่งเดือนหลังของชาวราศีตุลอาจจะ มองมุมกลับก็คืออาจจะต้องเป็นเรียกว่า ขันติบารมีค่อนข้างเยอะนะครับราศีตุลนะปกติท่านก็จะไม่ค่อยชอบวุ่นวายกับใครนิ่งๆอยู่แล้วท่านราศีตุลเป็นราศีแห่งตาชั่งชั่งน้ำหนักความยุติธรรม ความเสมอภาคไม่ค่อยเบียดเบียนใครไม่ชอบให้ใครมาเบียดเบียนพูดน้อยด้วยก็ได้แต่บังเอิญมันก็ถ้าราศีตุลค่อนข้างที่จะ ได้พูดออกมาค่อนข้างที่จะหนักก็แสดงว่ามันค่อนข้างที่จะหนักแต่ก็ให้อดทนต่ออีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรามีขันติบารมีนะไพ่ใบที่3ของคุณก็คือ The Moon หมาเห่าพระจันทร์เบื้องบนเกี่ยวกับคำพูดอีกแล้วอาจจะได้รับคำพูดมากระทบกระเทือนจิตใจก็ได้นะครึ่งเดือนหลังมันทำไม มาลองใจจังเลยทำไมเหมือนทำดีด้วยแต่ก็สุดท้ายก็ มา feedback กลับมาไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยราบรื่น ไม่ค่อยราบรื่นในหัวใจ แต่ก็ต้องเรียกว่าถ้าเราตั้งใจทำดีไปแล้วก็จบนะครับ ส่วนผลกระทบมาอะไรก็ตามแต่ก็แล้วแต่ ถ้าเราทำดีเสร็จแล้วก็เราเรียกว่าทำพร้อมด้วยกายวาจาใจเราทำดีแล้ว เราก็ปิติยินดีส่วนตัวเราละ ส่วนอะไรจะเกิดขึ้นมาตาม อันนั้นก็เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เราคิดว่าทำดีทำถูกต้อง เราก็ให้กำลังใจตัวเอง ภูมิใจในตัวเองว่าเราทำได้แล้ว ถ้าใครมาเบียดเบียนเราเนี่ย ถ้าเรามาเบียดเบียนเราก็ว่าเราทำดีแล้วนะ เราไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวาย แต่เขาทำไมเบียดเบียนจังเลย เราก็คิดว่าเรายังขันติไม่พอ เรายังเมตตาไม่พอ เราก็นิ่งสงบนะครับ ราศีตุลย์นะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ครึ่งเดือนหลังนี้นะ ส่วนตำแหน่งของไพ่ต่อไป แทน King of Wands ราชาไม้เท้า <coughs> เรียกได้ว่ามีแต่เกี่ยวกับตำแหน่งการงานจังเลย พอเปิดมาครึ่งปีหลัง พอมาครึ่งเดือนหลังก็เป็นครึ่งเดือน ครึ่งเดือนหลังของพฤษภาคมอีกก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างเข้มงวดการงานความเครียดจะเยอะหน่อยนะ มีภารกิจที่ต้องสะสาง อาจบางท่านอาจจะต้องเร่งทำผลงานเร่งทำนั่นทำนี่ก็ได้ หรืออาจจะค่อนข้างวุ่นวายเกี่ยวกับการงานหน่อยละกันนะครับ พอตกมาครึ่งเดือนครึ่งปีหลังมาแล้วเนี่ย รู้สึกว่างานมันจะค่อนข้างหนัก มันไม่ค่อยมีเวลาที่จะรีแลกซ์อะไรเท่าไหร่เลยก็ได้ แต่บางท่านที่ทำส่วนตัว ทำธุรกิจส่วนตัว หรืออยู่บ้าน หรือ หรือว่าอยู่ในวัยเกษียณแล้วที่ไม่ได้ทำอะไร อาจจะเข้ามามองตัวตนตัวเองมากขึ้น อาจจะเล็งหางานบางอย่างทำ อาจจะมีความจริงจังกับชีวิตมากขึ้น หรืออาจจะมองหาหลักอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เรียกว่ากลับมาทบทวนเกี่ยวกับตัวเราเอง คิดว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับคนอื่น ลูกหลานอะไรก็ได้ มันเป็นการเข้ามาเรียกว่าเริ่มมีความเป็นตัวตนสภาวะที่จะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันก็เลยจะเกิดความเครียดหน่อยนะครับ ชาวราศีตุลย์นะครับ ต่อไปใบที่ 5 เด็กถือไม้เท้าสภาวะอะไรต่างๆที่เป็นอยู่เปรียบเหมือนเด็กถือไม้เท้า สภาวะต่างๆที่หงุดหงิดอารมณ์ สภาวะต่างๆที่จะโมโห สภาวะต่างๆที่จะถูกกระทบคำพูดต่างๆ เป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆนี้ จะเกิดขึ้นอาจจะครึ่งเดือนหลังนี่อาจจะเกิดขึ้นในสักสัปดาห์เดียว หรืออาจจะเกิดสัก5วันก็ได้ 5วัน 7วันแล้วก็จบไป เป็นระยะเวลาสั้นๆที่เข้ามาทดลอง ทดสอบว่าเราจะมีขันติบารมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดก็ได้นะ แต่ไพ่ทำนายออกมาอย่างนี้แล้วต่อไปใบที่6ก็คือ ราชาถือดาบ King of Swords นะครับ จริงจัง ไพ่เสี่ยงทายมามีแต่จริงจังเท่านั้นเลย มีแต่จริงจัง มุ่งมั่น ตั้งใจ มันก็เลยจะเกิดความเครียด หรือบางท่านที่ดวงค่อนข้างที่จะอ่อนแอหน่อยอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานกระทบกระทั่งก็ได้นะครับ อาจจะมีเกณฑ์การบอกกล่าวแนะว่าเรากำลังทำไม่ถูกนะ เราผิดพลาดหรือเปล่า ถ้าเขาติติงมา ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานชี้แนะมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราก็ต้องเอามาพิจารณาตัวเราว่า เอ๊ะ มันใช่อย่างที่เจ้านายว่าหรือเปล่า มันใช่เหมือนอย่างรุ่นพี่ว่าหรือเปล่า มันใช่เหมือนผู้ปกครองว่าหรือเปล่านะครับ เราต้องเอามาทบทวนตัวเราด้วยว่าสิ่งที่เขาพูดมา แต่ถ้ามันใช่เนี่ย เราก็เอามาปรับปรุงตัวเองสิครับว่า อ่ะ มันก็ไม่ใช่จริงๆ เราก็ทำไม่ถูกนะ ก็เราก็ทำไม่ถูก เขาก็พูดถูกละ เราเอามาปรับปรุง นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับสมัยพุทธกาลนะ ผมจะวกไปที่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงถามพระอานนท์ว่าพระอานนท์รู้ไหมว่าพระพุทธองค์ทรงกลัวอะไรมากที่สุด ทรงกลัวทรงวิตกกังวลเรื่องอะไรมากที่สุด พระอานนท์ตอบว่าไม่รู้พระพุทธองค์เจ้าข้า ไม่รู้ พระพุทธองค์ตรัสตอบพระอานนท์ว่ายังไงรู้ไหมครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสตอบพระอานนท์บอกว่าพระอานนท์รู้ไหมพระตถาคตนี่อยู่ในเรียกว่าในระดับที่สูงสุดของศาสนาก็คือเป็นพระศาสดา พระองค์กลัวที่สุดกลัวว่าจะไม่มีใครกล้าตำหนิติเตียนพระองค์ เพราะว่าพระองค์อยู่ในระดับที่สูงที่สุดแล้ว พระองค์ก็เลยบอกว่าสิ่งที่เข้ามาตำหนิติเตียนนั่นคือการบอกขุมทรัพย์ของตัวเรานะครับ ใครมาตำหนิติเตียนตัวเรา อันนั้นคือขุมทรัพย์ที่เราควรที่จะนำมาพิจารณา ถ้ามันถูกต้องตามที่เขาพูดเราก็ปรับปรุง บัณฑิตคือผู้มีความรู้ บัณฑิตในทางพุทธศาสนานี่ไม่ได้หมายความว่าบัณฑิตที่จบมาแล้วก็เรียนทางวิชาการทางโลกนะ บัณฑิตคือคนที่มีความรู้ ผู้ที่มีองค์ความรู้ ไม่ใช่ว่าผู้ที่รู้เรื่องแต่หลักวิชาการ ความรู้นี่ก็คือมีทั้งความรู้ทางโลก ความรู้การเข้าใจโลกและชีวิต บางทีเป็นบัณฑิตตำราเปล่าก็มีนะครับ บางทีเป็นแค่ตำรา ก็เหมือนอย่างบางคนรู้ธรรมะ คนรู้ธรรมะก็คือคนที่ศึกษาธรรมะมาท่องจำมา อันนี้ก็รู้ธรรมะได้ แต่คนที่มีธรรมะนี่ เขาย่อมรู้ธรรมะอยู่แล้ว คนที่รู้ธรรมะอาจจะไม่มีธรรมะก็ได้ คนที่รู้ธรรมะก็คือเรียนมารู้มาพูดได้หมดประโยคนั้นประโยคนี้ทุกอย่างพูดได้หมด แต่คนที่มีธรรมะย่อมมีความรู้ในธรรมะนั้นแน่นอน คนที่มีธรรมะย่อมทำอะไรออกมาย่อมเป็นธรรมะ ย่อมมีหลักธรรมในจิตใจนะครับ ในคร่าวๆก็คือออกมาไพ่เสี่ยงทายออกมาลักษณะแบบนี้ก็คือให้ระวังเรื่องอารมณ์หงุดหงิดความไม่พอใจสิ่งต่างๆอะไรต่างๆแบบนี้โดยครึ่งเดือนหลังนี้ผมจะใช้คำว่าชาวราศีตุลอาจจะต้อง ท่องหลักเรียกว่าขันติ ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนะครับแล้วเรามาดูกันว่าเราจะผ่านมันได้ไหมสิ่งต่างๆที่ว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมและถ้าเราผ่านได้ความโชคดีของเราจะมีอะไรผมจะหยิบเสี่ยงทายออกมาอีก3ใบนะครับเป็นไพ่สรุปนะชาวราศีตุลนะครับ ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ไม่มีขันติไม่มีความอดทนเราก็จะผ่านเป็นคนเป็นมนุษย์ไม่ได้ เพชรที่แกร่งนี่ย่อมผ่านเวลามานานแสนนานถึงจะมีความแกร่งนะครับ ไม่ใช่เป็นแก้วไม่ใช่เป็นเศษแก้วนะ คนที่จะเป็นเพชรได้ต้องมีความอดทน อดทนไม่พอต้องอดกลั้นด้วยนะครับ แล้วทีนี้กล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะโอเค ถ้าเรามีขันติอดทนอดกลั้นรู้เท่าทันสติได้แล้วชาวราศีตุลจะผ่านพ้นได้ไหมและอะไรดีๆจะเกิดขึ้นบ้างมาดูกันนะครับใน3ใบสรุปนี้นะ แม้กระทั่งทำไปท่านก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่นะครับราศีตุลก้าวไม้เท้าวิตกกังวลอยู่ว่าเราอดทนอดกลั้นแล้วจะดีพอไหมเขาจะชอบไหมเราจะผ่านได้ไหมตัดความวิตกกังวลออกครับถ้าเราคิดว่าเราทำดี เราไม่ได้เบียดเบียน คนอื่นแต่อาจจะเบียดเบียนคำว่าเบียดเบียนตัวเองก็คือเบียดเบียนกิเลสตัวเองเบียดเบียนความรู้สึกที่ไม่ดีของตัวเอง เพื่อให้กำจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป เราต้อง กำจัดสิ่งที่ไม่ดีออก นั่นคือเบียดเบียนอารมณ์ที่เป็นธาตุแท้ธาตุเดิมของมนุษย์ที่ยังไม่ได้ถูกขัดเกลามันอาจจะหนักเหนื่อยยากหน่อยอย่างเหมือนการเบียดเบียนง่ายๆอย่างธรรมะของหลวงปู่ชาสุภัทโทนี่นะครับหลวงปู่เทศสอนว่าถ้าเรามีแอปเปิล2ลูกเนี่ย ลูกหนึ่งใหญ่ อีกลูกหนึ่งเล็ก ถ้าเรา เป็นคนที่มีคุณธรรมหน่อยเนี่ย เราจะเอาแอปเปิลลูกไหนเก็บไว้ โดยส่วนมาก 80-90% ก็ต้องเอาแอปเปิลลูกใหญ่เก็บไว้ให้ตัวเอง แต่ถ้าเรามีความตระหนี่ถี่เหนียว หรือมีความที่มักได้อยากได้อยู่ เราก็ควรที่จะ กำจัดกิเลสนั้นโดยการเบียดเบียนกิเลสตัวเองก็คือเอาลูกใหญ่ให้เพื่อนซะ เอาลูกใหญ่ให้คนอื่น เอาลูกเล็กเก็บไว้ไม่เป็นไรสละออกไป ถ้าเราทำได้ก็เท่ากับเราตัดความตระหนี่ถี่เหนียว ตัดความโลภออกได้ พอเราทำได้เราก็ต้องมีความชื่นชมตัวเองนะครับ ธรรมะนี่ก็คือเอามาใช้ที่ใจ ระดับจิตใจของแต่ละคนเนี่ยเหมือนดอกบัวนะครับ สูงต่ำแต่ละคนไม่เท่ากัน ฐานันดรศักดิ์ทางสังคม สังคมคนเราจะเป็นอะไรยังไงอยู่ชั้นวรรณะไหนจบระดับปริญญากี่บงกี่ใบไม่เกี่ยว ถ้าตามหลักศาสนานะ ตายไปทุกคนคือจิตวิญญาณคือศูนย์ เขาไม่ได้ถามหรอกนะ คุณอยู่ชั้นวรรณะไหน คุณมีเงินกี่พันล้านร้อยล้าน เป็นแค่ดวงจิตวิญญาณเหมือนกันที่ล่องลอยมา แล้วก็ได้รับคำพิพากษาเท่ากันนะครับ ต่อไปก็คือ ส่วนการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ถ้าเราอดทนอดกลั้นได้ เราผ่านแบบทดสอบหลายสิ่งหลายอย่าง การเงินก็จะเริ่มหมุนเวียน ถามว่าจะติดขัดไหมก็ไม่ติดขัดหรอก ดึงหน้าดึงหลังได้ ก็ยังหมุนเวียนได้ ก็มีเกณฑ์ใช้จ่าย แต่ถ้าท่านใดค้าขาย ก็เรียกว่ามีเงินลูกค้าก็หมุนไปหมุนมา ก็ยังอยู่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะ ต่อไป ใบสรุปก็คือ The Temperance นะครับ เทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ คำพยากรณ์คำทำนาย ก็เป็นแค่คำทำนายคำพยากรณ์อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับ ทุกท่านนะ แต่ถ้าเราเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมตามหลักพุทธศาสนา ถ้าเราทำดีได้ดีแน่นอน ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ดีแล้วเราอยากได้สิ่งดีๆเนี่ย อันนี้มันก็จะยากหน่อยนะครับ คร่าวๆเท่านี้นะครับ ผมแวะมาเปิดไพ่พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกในช่องคุยกันเรื่องดวงชะตากับผมโกโก้พ่อมดน้อย ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แนะนำความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ